เรื่องของโลกร้อนเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยนะคะหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดสิ่งต่างๆแบบนี้มากที่สุดคืออุตสาหกรรมก่อสร้าง ล่าสุดนักวิจัยไทยค่ะพยายามมีการคิดค้นพัฒนาวัสดุก่อสร้างคาร์บอนต่ำลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ นี่คือฉนวนกันความร้อนนวัตกรรมที่เป็นรูปแบบนะคะในการรักโลกคิดค้นและพัฒนาโดยภาคเอกชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ศูนย์เทคโนโลยีและวัสดุแห่งชาติและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเพราะว่ามีข้อมูลจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติในปี 2020 ระบุว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศโลกสูงที่สุดคิดเป็น 39% ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดทั่วโลก หลายประเทศทั่วโลกก็เลยตั้งเป้าเอาไว้ค่ะว่าจะต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 มีการคิดค้นวัสดุก่อสร้างคาร์บอนต่ำเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จนได้ฉนวนกันความร้อนที่เป็นนวัตกรรมแบบนี้นะคะรวมทั้งเครื่องผลิตฉนวนกันความร้อนที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างครบวงจรสำเร็จเป็นรายแรกตอบโจทย์ทุกดีไซน์ทั้งตรงและดัดโค้งใช้ได้กับวัสดุหลากหลายพื้นผิวทั้งเมทัลชีสกระเบื้องอะคริลิกไม้แล้วก็พอลิเมอร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นหลังคาฝ้าผนังสารที่ใช้เคลือบได้รับการพัฒนาสูตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำลดความร้อนในอาคารบ้านเรือนแล้วก็ได้รับการรับรองจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังปลอดภัยต่อผู้บริโภคเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุควัสดุก่อสร้างคาร์บอนต่ำนั่นเองค่ะ